กับนุนิวอันไหนหวานกว่ากันคะ
อืม
ถ้าอยากรู้ว่าอะไรหวานกว่ากันก็ต้องมาชิม
ว้า
<laughs> อุ๊ย
ใครจะกล้าล่ะต้องขอเฮียเออ
คาตาก้าเหรอคะ เพราะนุนิวอาจ
<chuckles> ก็ชิมได้ไม่ได้ไม่ได้หวงตัวขนาดนั้นครับ
ถามเฮียยังจ๊ะ
อ๋อ ถามเฮียยา
อืมถามเฮียก่อน
ไม่ต้องถามหรอก
แบ่งปันเหรอ
เขาเป็นคนจิตใจกว้าง
เออ
โอบอ้อมอารีอยู่แล้วครับ
เออ
อ่ะแต่ว่าอาการป่วยเป็นไงบ้างหลายคนเป็นห่วงหนูผอมลงไปเลยอ่ะลูก
อุ๊ย ก็ผอมไม่ใช่เพราะป่วยนะครับ ผอมเพราะลดเองครับไม่อยากกินเยอะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวอ้วนครับ แต่ว่าเรื่องป่วยก็หายแล้ว หายจากอาหารเป็นพิษ
อ๋อ
แต่ตอนนี้เหมือนจะเป็นหวัดแทน วันนี้เสียงขึ้นจมูกมากเลย เพราะว่าช่วงนี้แบบ
อากาศ
พี เอ็ม แล้วก็อากาศเปลี่ยนด้วย เดี๋ยวร้อนๆเย็นๆ ตอนเดี๋ยวบางวันร้อนบางวันแอบเย็นอันเนี้ยครับ แล้วก็รู้สึกป่วยนิดหน่อย
ค่ะ
ด้วยการที่ทำงานหนักด้วยไหมคะ ทำให้ภูมิต้านทานเราแบบต่ำลง
ใช่
ไม่ใช่หรอกครับ คือทำงานหนักมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว แต่เมื่อก่อนน่ะแทบไม่ป่วยเลย แต่ไม่รู้ทำไมช่วงนี้แอบป่วยบ่อยนิดหน่อยครับ หรือเพราะว่านอน นอนดึกมั้งครับ
อืม นอนน้อยเหรอ?
แล้วหนูทำอะไรอ่ะ
เนาะ เอ่อ อ่านการ์ตูน ครับ
อ่ะจริง
เรา หรือว่าเล่นเกม อย่างงี้เหรอ?
<laughs> อ่านการ์ตูน ช่วงนี้ติดการ์ตูนอยู่ครับ
ๆติดเรื่องอะไรอยากรู้
ผม <chuckles> อุ๊ย ถามเรื่องเลยเหรอเขินนะครับ ผมอ่าน เอ่อ Sakamoto Days กับ Shangri-La Frontier อยู่ครับ
เอ็นดูแล้วเฮียรู้ไหมคะว่าเนี่ยเรานอนดึกเพราะอ่านการ์ตูนเนี่ย
อ่านมังงะ ก็น่าจะรู้แหละครับ นอนแบบตีสามตีสี่ทุกคืนเลยครับ
แต่ว่างานไม่ได้ทำให้เราเป็นอะไร
งานหนักไม่กลัวครับ เพราะว่าทำงานหนักมานานแล้ว
อืม
แล้วก็ไม่เคยป่วยแต่ช่วงนี้คือเพราะอ่านการ์ตูนครับ
อืม อืม
อาจจะป่วยเพราะอ่านการ์ตูน
อ่าภูมิต้านทานอาจจะน้อยแต่ภูมิต้านทานหัวใจอาจจะเยอะ
ถูก
ยังไงอ่ะ
เอ๊ะ
เออ
เฮียดูแลดีไหมอ่ะป่วย
ดีครับ
เออ
ยังไงบ้างอธิบายหน่อย describe
ก็ไม่มีอะไร ก็ดูแลปกต
เอิ อ
แต่แบบไม่ได้ผมไม่ได้ป่วยมากอยู่แล้ว ก็ถามไถ่เป็นไงบ้างครับ
เออยา
ป้อนยงป้อนยาบอ
ไม่มี ครับ
มีสั่งอาหารมาให้ไหมจ๊ะ
อาหารผมก็สั่งกินเอง เพราะบางวันเฮียเอาใจไม่ถูกหรอก
อ้าว
บางวันก็อยากกินคลีนขึ้นมา บางวันก็อยากกินขนม บางวันก็อยากจะกินแบบอะไรที่มันอ้วน
อ๋อ
อ๋อ
แล้วการรักษาตัวเองยังไงบ้างคะช่วงนี้
แบบ
ด้วยความที่ว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากพี่
ๆอืม
ดูแลตัวเองไงบ้างเอ่ยออกกำลังกาย
อืม อืม
ออกกำลังกายอาจจะยังนะครับ <chuckles> อาจจะไม่เลยแหละ
<laughs> เออ
ก็ดูแลรักษายังไงหรอ
มาเจอแฟนๆก็มีกำลังใจไง
เออ
โอ๊ย
ถูกไหม
ใช่ครับ
<chuckles>
เพราะว่ามันรอยยิ้ม
คือมา
เออ
มาเจอทุกคนก็ชื่นใจแล้ว
เออ
มาเจอทุกคนก็ไม่ป่วยแล้ว
เออส่วนการลดน้ำหนักค่ะ
อืม
ทำไมถึงเลือกลดคะพี่นุนิว เกิดอะไรขึ้น
อ๋อ คือน้ำหนักผมก็พยายามคุมไว้ตลอดแหละครับ คือบาง มันจะเป็นบางช่วง มันเป็นเหมือนวัฏจักรของชีวิต
อืม
ว่าบาง ช คือผมอะชอบกินใช่ไหม แล้วบางช่วงเราก็จะกินเยอะจนน้ำหนักมันขึ้น จนเริ่มมีพุงหมาน้อย อย่างเงี้ย
อ๋อ
เราเห็นแล้วก็แบบไม่ได้แล้ว เราต้องลดแล้ว
เออ
มันจะได้หายไป แล้วเราก็จะลดให้มันหายไปครับ แล้วมันก็จะหายไป พอมันหายไปเสร็จปุ๊บ เราเห็น อุ๊ย ช่วงนี้หุ่นดีจัง อย่างงี้ก็กินได้แล้วสิ
ก็กิน
อ่า
อ๋อ
เราก็เลยกิน แล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิม
อ่าตั้งเป้ากี่โลคะอ่ะ
เอ่อ ไม่ได้ตั้งเป้าอะค่ะ คือเมื่อก่อนน่ะผมเคยหนักคงที่อยู่ที่ หกสิบแต่เหมือนมันขึ้นมาเป็น
อืม
หกสิบสอง แบบคงแล้วไม่ลดเลย
อ๋อ
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะกลับไปที่ หกสิบ
อืม การดูแลของเฮียนี่ทำให้ลดน้ำหนักยากไหมคะ?
ครับ <chuckles>
แบบว่า
เออ
eating eating เออ enjoy
ให้กินตลอด ตามใจตลอด อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เฮียไม่เคยห้ามอยู่แล้วครับอยากกินก็กิน
อานี่เหรอ เออ
อืม ก็จะแบบอยากกินก็กินเลย ไม่ ไม่เคยห้ามครับ
เออ อืม ก็เลยทำให้เรามีพุงหมาน้อยนิดหน่อย
ก ก็ใช่ครับ เพราะถ้าห้ามมันก็จะ อาจจะโดนวีน <chuckles> ว่าอยากกิน
<laughs>
<chuckles>
เออ
เอ๊ะหนูว่าเรากินใจ
เออ ไม่ได้กินข้าว อิ่มใจไง กินใจ
กินใจ
อิ่มใจที่ได้เจอแฟ
อ่าตอบ้ดีตอบเป็นเอออ่ะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอดีว่าเนาะ
น ๆ ในวันนี <chuckles> ใช่ครับตื่นเต้นมาก
ฝากนะคะฝาก
พรุ่งนี้
เตรียมแม่ๆหนังฉายแล้วพรุ่งนี้
อืม แม่พรุ่งนี้วันที่ สิบ ธันวาแล้ว
<chuckles> ต้องแม่แล้วเนาะ
แม่รอมาครึ่งปีแล้วตั้งแต่หนังถ่ายจบ
เออ
พรุ่งนี้จะได้ดูแล้ว ตื่นเต้นมาก
อืม
คือพรุ่งนี้เป็นงานกาล่าของดีว่าราวีนะครับ ก็เรียนเชิญทุกคนจะมางาน ใครที่สะดวกมางานก็อยากให้มาหากันนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่ไม่สะดวกก็อยากจะให้ไปดูในโรงภาพยนตร์ทุกโรงเลยครับ
อืม
พรุ่งนี้ดีว่าราวีเข้าแล้ว อืม
ค่ะอ่ะปิดปิดท้ายนิดนึงค่ะช่วงนี้แบบเมืองไทยเจอหลายเรื่องเนาะอันนี้ก็เป็นแบบเอ่อคนรู้จักงานเยอะอยากจะบอกอะไรบ้างให้กำลังใจอะไรบ้างคะ
อืม ครับ ก็เป็น เอ่อ กำลังใจให้ทุกคนเลยสำหรับในทุก ๆ เหตุการณ์นะครับ ทั้งผู้ประสบภัย แล้วก็มีผู้สูญเสียด้วยผมก็ขอส่งกำลังใจให้จากทางไกลแล้วกันครับ
อืม
ก็เป็นห่วงทุกคนมาก ๆ เลย ขอให้ประชาชนทุกคนปลอดภัยครับ แล้วก็มีแบบแฟน
อืม
ๆ บางคนที่ก็เป็นทั้งผู้ประสบภัย แล้วก็เจอความสูญเสียด้วย อันเนี้ยพอเห็นผ่าน ๆ แล้วรู้สึกใจเจ็บแบบ
อืม
เสียใจไปกับเขาด้วยจริง ๆ ครับ ก็บอกว่า อยากจะบอกว่านุนิวก็ยังอยู่ตรงนี้
อืม
ยังอยู่เป็นรอยยิ้มเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอ หันมาตรงนี้ยังไงก็เจอนุนิวอยู่นะครับ ใครที่ เอ่อ อยากได้กำลังใจก็มาหาผมได้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ เออ
โอเค วันเราติดค้างกันเนาะสิ่งที่อยากรู้คลิปเยลลี่นั้น
เอ๊ะ คลิปเยล อ๋อ
มันยังไงคะลูก
คลิปเยลลี่ ที่ป้อนเยลลี่หรอครับ
เออใช่นานแค่ไหนแล้วเอ่ย
ตั้งแต่ตอนถ่ายข้ามฟ้าถึงปีหรือยังนะ เพราะว่าข้ามฟ้าก็ถ่ายเป็นปีแล้ว ไม่รู้เหมือนกันครับว่านานมากไหม แต่ว่า คือ
หนูจำได้ไหมหนูจำวันนั้นได้ไหมคะ
จำได้ครับ อยู่ในช่วงพัก
มันยังไง อ่า
เออ
แล้วก็ <laughs> คือมือไวเกิน คือคนถ่ายอะครับ
อ่า
พี่เลี้ยงอะมือไวเกิน ยังไม่รู้ตัวเลยว่าหยิบมาถ่าย เพราะว่าคือนะก็คือใส่เสื้อกล้ามนั่งชิลอ่านบท
เออ
แล้วก็กินเยลลี่
เออ ค่ะแล้วยังไงต่อคะ
ก็คือวันปกติของพี่นุ่นนิวกับพี่ซี
ก็มันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ <laughs> แต่บังเอิญเขาถ่ายทันเฉยๆ
แต่ว่าหลาย หลายคนแซวบอกว่าเป็นภาพเอ
เออแสดงว่าทำบ่อย
ไอ หรือเปล่า
เออ เอ ไอ หรือเปล่า
เอ ไอแน่เลย
เอ๊ะใช่ เอ ไอ ครับจริงๆซีนุนิวไม่ได้ทำแบบนั้นมันเป็น
อ๋อเหรอเหรอ
เอ ไอ อย่าอย่าไปเชื่อมากครับเดี๋ยวนี้สื่อมันน่ากลัว
เอ ไอ แบบ โฟร์ เค เลยเนาะชัดเจนเลย
เอ ไอ โฟร์เค
ไม่วันนั้นที่หนูเห็นทำไมหนูแบบดูตกใจกันทั้งคู่ยังไงสิ
อืม
มันเป็น เอ ไอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอาเอาเอา moment นั้นจริงๆยังไงสิยังไง
<laughs> ตก ก็ไม่คิดว่า คือเหมือนปาปารัสซี่อะครับ
เออ
คือแบบ
พี่เลี้ยงกันนะ
เราถ่ายทัน แบบเร็วมากเหมือน คือเรานั่งอยู่ตรงข้ามพี่เลี้ยงใช่ไหมเราก็เล่นของเรากับเฮียปกติอยู่แล้วเราก็ไม่รู้ เราก็ผมก็เงยหน้าอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้ว่าพี่เลี้ยงถือกล้องขึ้นมาตอนไหน แล้วก็พอเสร็จไปแล้วอะ วงป้อนเสร็จไปแล้วหันมาเจอพี่เลี้ยงบอกถ่ายทันจ้า
รู้ละรู้ละ
อืม
เอ ไอ love you แน่เลย
อืม
เอ ไอ ไง
แต่เขาไม่เคยให้เราเห็นใช่ไหมเขาไม่เคยให้เราเห็นมาก่อน
เอาเลย คือ ลืมมันนานจนลืมไปแล้วครับว่าเคยถ่ายไปด้วยอ่ะเออ
ก็เป็นความรักมิตรภาพดีๆของเรา
เป็นมิตรภาพดีๆ
เออเป็นภาพลูกผู้ชายถูกไหมล่ะ
<laughs> มิตรภาพ พี่น้องดี
โอ้โห
ๆ พี่น้อง
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
<laughs> เอาไว้ครับ
แน่นอนค่ะวันนี้อยู่กับผมดีเจ
อ่ะ
อันขอขอ
อ๋องเขียน